สวัสดีครับ มาอยู่ผมนายในเสื้อกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสำรวจบ้านเหมือนเดิมครับ อันนี้ร้านผมที่ผมสำรวจไปแล้วนะครับ แถบเนี้ย ตอนที่ผมมาอัดความลับใช่ไหมผมนั่งตรงนี้เลย ตรงเนี้ย แล้วพอผมอยู่ตรงนี้ ผมก็โดนน้องกวนประสาทนะครับ นอกจากมี quest เข้ามานะครับ ไม่ใช่ quest ในทาง Facebook ครับ quest ที่เพื่อนผมบอกว่าให้ไป สำรวจบ้านที่หลังบ้านให้หน่อย ตอนกลางคืน ผมก็โอเคครับ ตอนแรกผมก็ เชื่อว่าไม่ใช่กลัวผีครับ กลัวเน็ตสัญญาณมันล่มเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวไปดีไหมครับ ไม่กล้าครับ เดี๋ยวผมไปทางด้านหลัง
ทำอะไรกันนะ
โอ้ โกโกโก ก็จะไปนี่ครับ ตรงนี้เลยห้องน้ำ นี่หน้าบ้านผมนะครับ ตรงนี้ตู้เย็น ตรงนี้พ่อผม แล้วก็ ห้องนี้ ห้องเก็บสะสมของ พาเข้าไปเลย นี่ ห้องผมเป็นอย่างนี้เลย ห้องเก็บของผมครับ ไม่ใช่สำรวจใต้โต๊ะ โดครับโด ไม่โดไม่โดเราเล่น ของเต็มไปหมด ฉันเก็บของ นี่ ส่วนนี้ก็คือห้องเก็บของ นี่ก็คือบนห้องที่ย่าเขาอยู่เอ้ยนั่นนะครับ เนี่ยหลังบ้านนะ อู้ ทะลุมาเป็นหน้าบ้านนี้
ทำไม
ใช่เลยครับ ใช่ครับ เพื่อนผม ไอ้ที่ผมจะเฉลยครับว่าเพื่อนผม ตอนนั้นที่ผมบอกว่า <coughs> เขาบอกให้ผมทำอะครับ ไม่ใช่ทำแบบนั้นนะครับ ชื่อเขาชื่อว่าเบนนะครับ รหัสเฟซและชื่อเขาก็ เอาคบคุณกิติครับ <coughs> ทาง Facebook ครับ AKHAVHOP KH เว้นนะครับ KHUNKITTI ครับ อาพวกคุณกิติ เนี่ยครับ ทาง Facebook ครับ คุณทำอะไรก็เชิญครับ เข้าไปเลยครับ ผมก็จะเจอ ส่วนทาง channel ครับ AK ครับ AK Fam Fam Family ก็ประมาณว่า เพื่อนผมนั่นแหละครับ ผมติดตามเขามาตลอดครับ มันรับไม่ได้ ริวจะไม่ยุ่ง ส่วนวันนี้ก็ผมก็ขอจบไปนะครับ บ๊ายบาย